EP นี้เราจะมาทำชิ้นงานปั้นหล่อของฝากและของที่ระลึก ซึ่งเป็นงานศิลปะชิ้นเล็กๆที่เรียกกันว่างานคราฟต์ซึ่งลงมือทำจากมือเราอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ติดตามดู DIY ใน EP ก่อนหน้านี้ของผม ก็จะเข้าใจขั้นตอนการทำได้ดีครับ ครั้งนี้จะเป็นการทำแม่พิมพ์แบบนูนต่ำ คือภาพจะเห็นได้ประมาณ 2 มิติ ไม่เห็นภาพด้านหลัง เรามักจะเห็นของที่ระลึกในรูปแบบจำลองสถานที่สำคัญของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เป็นภาพสื่อสัญลักษณ์ของสถานที่นั้นๆ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอาชีพสำหรับผู้ที่สนใจได้ครับ เราจะมาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยครับ ผมเลือกสัญลักษณ์รูปวัดพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งนับเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญของกรุงศรีอยุธยา เป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ประเทศไทยของเรามีโบราณสถานอันงดงามจำนวนมาก โดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อดีตเคยเป็นเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองในดินแดนอุษาคเนย์มาถึง 400 กว่าปี ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มาท่องเที่ยวกันจำนวนมาก การทำรูปสัญลักษณ์เริ่มจากการหาภาพที่เราจะมาทำเป็นต้นแบบ การหาวัสดุในการทำต้นแบบคือดินน้ำมัน เครื่องมือปั้นและแกะสลัก ยางซิลิโคน ปูนปลาสเตอร์ เรซินหล่อ จากนั้นก็ลงมือปั้นดินน้ำมัน เริ่มต้นจากการปั้นเค้าโครงแล้วแกะเก็บรายละเอียด จนเสร็จสิ้นขั้นตอนการปั้นต้นแบบ จากนั้นนำยางซิลิโคนชนิดทนความร้อนสูง วัสดุต่างๆเหล่านี้หาซื้อได้จากร้านจำหน่ายเรซินหรือร้านจำหน่ายวัสดุไฟเบอร์กลาส นำยางซิลิโคนเทแบ่งใส่ภาชนะพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว ผสมตัวเร่งปฏิกิริยาทำแข็งลงไปตามสัดส่วนที่กำหนด ความรู้เกี่ยวกับเรซินหล่อนี้หาดูได้จาก YouTube ซึ่งมีผู้ทำแบ่งปันความรู้ไว้มากมายครับ นำยางที่ผสมตัวเร่งปฏิกิริยาเทลงในต้นแบบให้ทั่ว ระมัดระวังอย่าให้ต้นแบบชำรุดนะครับ ทาชั้นแรกไปบางๆก่อนครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเมื่อเห็นว่ายางเซ็ตตัว แล้วจึงทาทับเป็นครั้งที่2 โดยเฉพาะในส่วนที่อยู่ด้านบน เพราะธรรมชาติของยางจะเหลวและไหลลงด้านล่าง ผมใช้พู่กันทาและพยายามนำยางที่ไหลลงด้านล่าง ปาดให้ขึ้นไปด้านบน จนความหนาสม่ำเสมอ จากนั้นปล่อยให้ยางแห้งสนิท ผมทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ขั้นตอนต่อไปคือการบังคับแบบยางซิลิโคนให้คงรูปไว้สำหรับเทเรซิน ด้วยการใช้ปูนปลาสเตอร์ เทหุ้มต้นแบบจนมีความหนาพอสมควร จากนั้นทิ้งไว้ให้ปูนปลาสเตอร์แห้งสนิท ผมทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ขั้นตอนต่อไปคือการแกะแบบ ให้คงเหลือไว้แต่แบบยางซิลิโคน กับปูนปลาสเตอร์ เราจะได้ต้นแบบของรูปสัญลักษณ์ที่พร้อมใช้งาน จากนั้นคือการหล่อด้วยเรซิน นำเรซินเทแบ่งเฉพาะปริมาณที่จะใช้ ลงในภาชนะที่ทนความร้อน ผสมสีที่ต้องการให้เป็นสีพื้นของสัญลักษณ์ สีพื้นหมายถึงส่วนที่เป็นผิวส่วนใหญ่ของรูปสัญลักษณ์นั้นๆครับ สีที่ผสมมี2แบบคือสีแบบโปร่งใส กับสีแบบทึบแสง ผมเลือกใช้สีแบบทึบแสงครับ ผสมให้เข้ากันกับเนื้อเรซิน เมื่อได้สีตามที่ต้องการให้ผสมสารเร่งปฏิกิริยาเรซินลงไป ตามสัดส่วน ผมใช้วิธีการนับจำนวนหยด เสร็จแล้วเทลงในแบบที่เราทำไว้ให้เต็ม จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเรซินก็จะแห้ง การที่เรซินจะแห้งเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของการผสมสารเร่งปฏิกิริยาลงไป แต่ก็ต้องให้ได้สัดส่วน เมื่อแห้งแล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปคือการถอดชิ้นงานออกจากแบบยางซิลิโคน สำหรับพิมพ์แบบนูนต่ำจะเป็นแบบด้านเดียว การถอดแม่พิมพ์ออกจากแบบยางซิลิโคนจะง่ายกว่าแม่พิมพ์แบบลอยตัว เราก็จะได้ชิ้นงานออกมา จากนั้นนำไปเช็ดด้วยทินเนอร์หรือโซดาไฟ เนื่องจากผิวของเรซินจะมีลักษณะเป็นยางเหนียวเล็กน้อย ทิ้งไว้ให้แห้ง ขั้นตอนต่อไปคือการเพ้นท์ ด้วยสีน้ำมันหรือสีอะคริลิก โดยอาศัยภาพถ่ายต้นแบบเป็นแนวทาง การทำสัญลักษณ์นี้ผมตั้งใจจะนำไปเป็นของที่ระลึก ให้กับร้านชุมชนบ้านกลึง และชมรมผู้สูงอายุ บ้านกลึงครับ คิดว่าหลายท่านที่ชื่นชอบงานศิลปะ เล็กๆน้อยๆน่าจะชอบและทดลองทำดูครับ ผมเชื่อว่าคุณก็ทำได้ครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปครับ